ไปนักเรียนถอยเข้าใหม่ อ่ะบิดซ้ายถอยบิดขวาถอยครับจารย์ขับรถออกมาใหม่อ่ะแต่จารย์ครับแต่ว่าผมเพิ่งจอดเข้าไปมึงถอยออกมาใหม่ไปซ้ายถอยขวาถอยซ้ายถอยขวาถอย <laughs> ซ้ายถอยขวาถอย <laughs> กูซ้ำอยู่อย่างเงี้ย สัปดาห์ก่อนนะครับพี่เพิ่งได้สอบใบขับขี่อย่างเสร็จสมบูรณ์มานะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังช่วงขึ้นปีหนึ่งมานะครับที่บ้านก็ให้พี่ได้ขับมอไซค์นะครับใช้ในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปีหนึ่งจนเรียนแพทย์ปีสองนะครับก็ยังใช้มอไซค์ขับไปคณะอยู่นะครับพอมาถึงปัจจุบันนะครับที่บ้านก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ปีสามแล้วเนี่ยนะเอ็มควรที่จะมี skill ในการขับรถติดตัวไว้นะครับแม่พี่ก็พูดกับพี่อย่างนี้เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ตามหาคนสอนขับรถไว้เลยแล้วก็ภายในปีสามนี้นะภายในปีสามคือภายในปีนี้เนี่ยนะครับนะหนึ่งสิ่งที่เองต้องทำได้คือขับรถให้เป็นแม่ว่าไงกูก็ว่างั้นครับเราก็เลยไปตระเวนหาโรงเรียนสอนขับรถในในขอนแก่นนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับพี่ก็ตระเวนค้นหาใน Google นะครับไปเรื่อยๆฮะเจออยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับสอนขับรถแบบเป็นกันเองต่อให้ไม่มีพื้นฐานก็มาเรียนได้ แล้วพี่ก็แบบเฮ้ยนี่มันโรงเรียนขับรถสำหรับกูนี่หว่ากูต้องไปเว็บนี้นะครับพี่ก็เลยตัดสินใจฮะโทรไปหานะครับสวัสดีครับผมสอนขับรถใช่ไหมครับอ๋อครับเอ่อผมคุณเขียนสโลแกนไว้ว่าสอนขับรถอย่างเป็นกันเองและไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เนี่ยนะครับผมอยากจะเข้าไปเรียนมากเลยนะครับโอ้งั้นมาเลยค่ะนะเป็นเสียงประมาณแบบคุณป้าวัยกลางคนนะครับขับมาเลยนะเออมาถูกไหมล่ะเอามาถูกครับนะนั่งมอไซค์มานะแล้วก็เนี่ยมาจอดที่หน้าโรงเรียนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับครูฝึกให้เลยนะไม่ต้องห่วงนะครับนะพี่ก็โอ้ยขอบคุณมากเลยครับงั้นตามนั้นเลยนะฮะวันรุ่งขึ้นครับพี่ก็บิดมอไซค์บรึ้นๆนะครับไปที่โรงเรียนขับรถตรงนั้นนะครับพอพี่ขี่มอไซค์ไปถึงนะครับบรึ้นๆๆๆๆนะครับไปจอดอยู่หน้าโรงเรียนนะครับพี่ก็แบบว่า ไหนโรงเรียนวะ <laughs> โรงเรียนอยู่ไหนวะในแผนที่ Google Map เนี่ยขึ้นแล้วว่าโรงเรียนแม่งอยู่นี่นะครับโรงเรียนมันอยู่นี่แล้วไหนวะเนี่ยมองซ้ายมองขวากูเห็นแต่บ้านคน <laughs> เห็นแต่บ้านคนจริงๆนะครับสักพักหนึ่งฮะพี่ก็เลยโทรหาเจ้าของโรงเรียนอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับเออโรงเรียนคุณอยู่ไหนเหรอครับพอดีว่าผมมาเนี่ยผมมองไม่เห็นโรงเรียนเลยครับผมเห็นแต่บ้านคนเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นแต่หมู่บ้านเนี่ยบ้านคนทุกทุกหลังนะครับคุณป้าตอบกลับมาอย่างชิวๆว่าเออก็มาถูกแล้วล่ะบ้านละข้างหน้าเองนั่นแหละกดออดกดออดเลยกดออดเลยเดี๋ยวเปิดไปรับนะครับพี่ก็บอกอ๋อสอนขับรถแบบเป็นกันเอง นี่ไงครับ homemade อ๋อ เราก็เริ่มเริ่มเข้าใจสโลแกนเขาแล้วว่าอ๋อเขาไม่ได้เป็นโรงเรียนใหญ่ๆนะแต่ว่าเป็นบ้านเปิดรับสอนดีๆก็อ๋อโอเคงั้นพี่ก็เข้าไปนะครับไปคุยกับครูฝึกนะครับเขาก็บอกว่าอ้าวนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับเออเอออ้าวนี่ขับรถเป็นไหมล่ะมามันจะมาเรียนกับเราเนี่ยนะพี่ก็อ๋อขับไม่เป็นเลยครับคือเอ่อพอจะรู้พื้นฐานว่ามันมีเกียร์ D เกียร์ R ถอยแล้วก็มีพวงมาลัยนะครับมีคันเร่งผมรู้แค่นั้นแหละครับเขาบอกว่าอืมพื้นฐานเนี่ยก็มากเพียงพอแล้วนะเออแต่ว่าเออเดี๋ยววันนี้นะคุณป้าจะรับลงสมัครเราไว้ก่อนเลยงั้นงั้นกรอกชื่อเลย กรอกชื่อเลยครับพี่ก็ พี่ก็โอเคกรอกชื่อเรียบร้อยครับว่าไงกูก็ว่างั้นนะแล้วก็อ่า งั้นก็เดี๋ยวเริ่มเริ่มสะดวกเริ่มวันไหนล่ะวันพรุ่งนี้เลยไหม พี่ก็โอ้ได้เลยครับถ้าได้พรุ่งนี้ผมก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าไอเรียนขับรถเนี่ยมันเรียนหลายวันนึกออกไหมเออถ้าถ้าเสร็จเร็วก็ดีนะครับพี่ก็เลยตัดสินใจตอบไปเลยว่าผมเริ่มเรียนวันพรุ่งนี้เลยนะครับคุณป้าก็เลยบอกว่าอ่างั้นก็ดีมากเดี๋ยวคุณป้าเนี่ยจะติดต่อครูฝึกมาให้เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันที่เรานัดเจอกันในมหาวิทยาลัยนะครับก็คือสถานที่ในการซ้อมขับจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามีที่อื่นนะครับก็วันรุ่งขึ้นนะครับพี่ก็ไปตามนัดนะฮะคุณป้าก็ส่งข้อความมาบอกว่านัดครูฝึกไว้แปดโมงครึ่งที่ตรงนี้ของมหาวิทยาลัยนะพี่ก็อ้าวขี่ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่จุดนัดพบนะครับพอสักพักหนึ่งครับครูฝึกก็ขับรถมาจอดเทียบฟุตบาทนะครับแล้วก็แล้วก็เปิดกระจกลงมาเอ้ยหนูหนูใช่คนที่จะมาเรียนขับรถกับครูวันนี้ใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับครูนี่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 มามาขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยนะอ้าวนี่เดี๋ยวครูฝึกจะพาไปขับนะอ่าพี่ก็ไปนั่งข้างๆนะครับอ่านั่นแหละที่นั่งข้างคนขับนะครับแล้วก็ครูฝึกก็ขับรถออกไปนะก็คือแกก็พาออกไปนอกมหาวิทยาลัยนะฮะภายนอกของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นถนนใหญ่เขาเรียกว่าเส้นมิตรภาพนะฮะนี่เนี่ยพี่ก็เข้าไปในซอยนะครับออกถนนใหญ่ครูฝึกก็เออครูเนี่ยได้รับแจ้งมาจาก ทางคุณป้าในสำนักงานว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานการขับรถมาระดับหนึ่งแล้วถูกไหม พี่ก็บอกว่าอืมผมก็รู้แค่เกียร์ D เกียร์ R นะครับคันเร่งเบรกแล้วก็พวงมาลัยคุยกันไปก็อยู่บนถนนเส้นนี้นะครับกูก็คุยกับครูครูฝึกไปแบบเพลินๆนะครับแกก็ถามว่าอ่ารู้ใช่ไหมว่านี่อะไรรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่านี่อะไรอ่ะเห็นนี่กระจกใช่ไหมกระจกมองหน้ารถข้างรถดูเป็นใช่ไหมอ๋อครับเนี่ยผมก็เห็นกระจกอ่าอย่างนั้นอยู่สักพักหนึ่งครับครูก็อ่างั้นโอเคละ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มบทเรียนแรกของเรากันนะสมมุติว่าเราขับอยู่บนถนนฝั่งนี้ตรงฝั่งซ้ายน้องนะเนี่ยเราขับอยู่บนเส้นนี้นี่นี่เส้นเส้นซ้ายนะครับเส้นฝั่งซ้ายนี่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือว่าแกแวะจอดข้างซ้ายครับจอดชิดฟุตบาทแล้วแกก็เปิดไฟฉุกเฉินนะครับพี่บอกอ้าวครูครับเอ่อรถมีปัญหาเหรอครับครูครูฝึกจอดรถชิดชิดฟุตบาทแล้วเปิดไฟฉุกเฉินครูฝึกบอกว่าโอ้ ไม่หรอก รถไม่ได้มีปัญหาหรอกนักเรียนมา สลับที่กัน อะอะไรนะครับอะอะไรนะครับสลับที่กันมา เดี๋ยวครูจะไปนั่งที่เธอเธอมานั่งที่ขับรถของครูแล้วจังหวะนี้คือมึงอยู่ <laughs> จอดอยู่ชิดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ข้างริมฟุตบาทไหลทางถนนมิตรภาพ <laughs> ถนนใหญ่ด้วยนะใช่แล้วล่ะนักเรียนการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะคือการเรียนรู้จากของจริง มาวันนี้เราเริ่มที่ถนนเส้นนี้แหละ <laughs> What the fuck พี่ก็ออกจากเปิดประตูรถออกไปครับแล้วก็ไปไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้าไปขับอยู่ที่นั่งคนขับครับ กูแบบเส้นเลือดเริ่มขึ้นสมอง แล้วครูฝึกแกก็มาข้างๆพี่ก็บอกว่าอ่าว่าแล้วเธอก็เปิดไฟเลี้ยวสิแต่ว่าวันนั้นนะครับถนนมีรถน้อยมากนะครับน้องครับถนนมีรถน้อยมากพี่เปิดไฟเลี้ยวปัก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 แล้วก็ขับออกไปอืมอ่าค่อยๆเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งครูฝึกแกก็อ่าถนนเนี่ยมันมีหลายเลนนะโอเคไหมทุกเลนนะจะไม่มีใครเข้ามาก้าวก่ายกัน ถ้าเธอรักษาความเร็วและอยู่ในเลนของเธอได้ มันก็ไม่มีอันตราย วันนี้น่ะเราไม่ขับเร็วโอเคไหมวันนี้เราขับอยู่ประมาณไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอแล้วนะเราเป็นมือใหม่ไปถึงนะครับตรงสี่แยกนะครับมันจะเป็นไฟแดงนะครับครูฝึกว่า ไฟแดงนี่เป็นศิลปะนะนักเรียนนี่ ต้องเหยียบเบรกแล้วไม่ให้คูหัวทิ่มขมำโอเคไหมค่อยๆเหยียบพี่ก็ค่อยๆแบบเหยียบ ค่อยๆเหยียบแบบค่อยๆค่อยๆแบบนี้ นะครับครูฝึกก็โอ้เอ้ยไอหมอนี่มันเรียนรู้เร็วนี่หว่าเบรกก็นิ่มเปลี่ยนเลนก็ได้รักษาความเร็วก็ดีเฮ้ยพื้นฐานผ่านหมดแล้วนี่หว่างั้นเอางี้เลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวครูฝึกพาออกเส้นรอบเมืองเลยเดี๋ยวเราจะไปขับถนนเส้นชนบทกัน <laughs> what what the fuck ครับครูครูฝึกก็อยากจะไปดูระลึกความหลังแถวบ้านครูเหมือนกันอ่ะไปไปครับพี่ก็เอาอืมไปแล้วครับอืมแต่ครูฝึกก็บอกว่านี่นะครูขอชื่นชมเธออย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยว่าเธอเป็นคนที่คุมรถได้ดีมากด้วยความที่ว่าครูฝึกก็เริ่มไว้ใจเราว่าเราขับได้ใช่ไหมแกก็บอกว่าอืม รู้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยครูเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่แถวถนนเส้นนี้นี่แหละพี่ก็บอกฮะ โอ้อะไรอะไร อะไรเนี่ยครูครูมาครูมายังไงเนี่ยครูโอ้ยนึกถึงสมัยที่ครูขับสิบล้อนะจะบอกให้นะนักเรียนครูเนี่ยขับเป็นทุกอย่างเลยแทรกเตอร์สองแถวรถบรรทุกครูมีใบขับขี่ที่ทำได้ทุกอย่างเลยล่ะนะโอ้นี่สมัยก่อนเนี่ยครูเคยมาขับแทรกเตอร์แถวนี้ด้วยพี่ก็แบบ เกี่ยว เกี่ยวอะไรวะเนี่ย คือครับครูครับเออได้มันระลึกความหลังก็ดีใจเหมือนกันพี่ก็แบบผมดีใจที่ครูเห็นวิวสวยครับมองวิวดีแล้วแต่มองกูขับด้วย <laughs> กูกูยังไม่ไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่เลยนะครับสักพักหนึ่งแกก็บอกว่าเฮ้ยนักเรียนข้างหน้านะข้างหน้าจะมียูเทิร์นนะเราจะกลับเตรียมตัวกลับเข้าเมืองนะวันนี้เธอขับดีมากแล้วครูฝึกบอกว่าเนี่ยข้างหน้าจะมียูเทิร์นให้เอ็งเลี้ยวเนี่ยกลับยูเทิร์นข้างหน้าเลยให้เลี้ยวแบบนี้ ฟังนะนักเรียนยูเทิร์นแรกของชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะนั้นตั้งใจนะนักเรียนพี่ก็โอ้โหครับครับครูสักพักหนึ่งครับขับรถเข้ามาเทียบพี่เอาขับรถเข้ามาเทียบจอดตรงนี้ยูเทิร์นนะดูไว้นะฝั่งฝั่งตรงข้ามน่ะมีมีรถมาเปล่า มามามันมันไม่มีครับครูไม่มีครับครู เออแล้วมึงรออะไรล่ะไปดิไปดินักเรียนไปไปเร็วเข้าพี่ก็บอกโอ้โหครับครับอืมคือด้วยความที่ว่ากูไม่เคยขับโค้งยูเทิร์นมาก่อนนะครับเข้าข่ายจะ drift <laughs> ไม่รู้เรียกว่า drift ได้ไหมโค้งแรกเลยนะครับโค้งเนี่ยเร็วมากครูฝึกนั่งอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยนักเรียนเดี๋ยวก่อนตะกี้เนี่ยเธอขับมาดีตลอดเลยนะเดี๋ยวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอยูเทิร์นได้แคบขนาดนี้ <laughs> ครูครับ ครูให้ผมยูเทิร์นครั้งแรกในชีวิตแล้วผมยูเทิร์นได้อย่างสำเร็จเนี่ยผมว่าผม mission complete นะครับครูอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธอเลี้ยวยูเทิร์นแบบนี้เดี๋ยวมันไม่ได้จอดเดี๋ยวแวะจอดข้างทางข้างล่างจะมีร้านขายน้ำไปจอดไปจอดไปจอด เอาเอาทำไมครับครูมันจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของเธอในวันนี้เดี๋ยวเธอรอครูสักครู่นะเดี๋ยวครูไปซื้อน้ำร้านนี้ก่อนร้านนี้ครูซื้อบ่อยแกก็ลงเปิดประตูครับแกแม่งชิวมากแกเปิดประตูลงไปไปเข้าร้านขายน้ำครับไปอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วแกก็กลับมาแกกลับมาพร้อมกับแก้วกาแฟหนึ่งแก้วครับ นี่คือบทเรียนใหม่ของเธอ ฟังนะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโค้งหลายโค้งมากๆ เธอเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในการควบคุมพวงมาลัย ถ้าเลี้ยวไม่ดีเนี่ย กาแฟแก้วนี้อาจจะหก แล้วก็เลอะรถได้ ฟังให้ดีนะ ขับยังไงก็ได้ ให้แก้วกาแฟ ให้แก้วกาแฟของครูอยู่นิ่งที่สุด What the fuck bro หรือเธอจะเลี้ยวแล้วให้แก้วกาแฟเนี่ยไม่หกใส่ครูก็หกใส่เธอ ไม่ก็หกใส่ไอ้ไอ้แผงวงจรของรถคันนี้ เธอเลือกเอา <laughs> Oh my god กูไม่เคยเจอใครสอนรถขับรถแบบนี้มาก่อน พี่ก็ค่อยๆครับไปถึงครับพี่ก็ค่อยๆโค้งแบบแกก็ถือแก้วกาแฟอย่างเงี้ยพอเลี้ยวโค้งปุ๊บเลยครับเนี่ยน้ำเป็นอย่างเงี้ยโค้งแรกนะโค้งแรกเป็นอย่างเงี้ยวืบพี่ก็แบบเฮียภาวนาอย่าหลุดขอบอย่าหลุดขอบวืบแล้วมันก็ พี่ก็บอกอ่าครูฝึกว่า อืม ฟังไว้นะนักเรียน พวงมาลัยเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่เป็นคู่รักเรา ต้องเวลาเราจะโค้งเขาเนี่ยต้องบิดอย่าง smooth ค่อยๆ และไม่ต้องรีบ อ่ะ อีกรอบหนึ่งไปอีกโค้งหนึ่งพี่ก็โอ้ยโค้งหน้าอืดค่อยๆไปค่อยๆไปครับตอนน้ำก็เริ่มแบบอืดเนี่ยเริ่มเริ่มนิดเดียวอ่า ใช้ได้แล้วล่ะ อืม เธอเป็นคนที่เรียนรู้เร็วมากเลยนะ เธอรู้ไหม แก้วกาแฟของครูเนี่ยยังไม่หกแม้แต่หยดเดียว เดี๋ยวครูจะให้เธอเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นยูเทิร์นเป็นรอบสุดท้าย ถ้าเธอสามารถทำให้แก้วกาแฟของครูเนี่ยไม่หกขึ้นมาได้ <laughs> ถือว่าผ่าน <laughs> พี่ก็บอกว่าโอเคครับ ได้เลยครับครูครูว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้น เราก็ไปถึงอ่ายูเทิร์นสุดท้ายนะครับแกก็แกก็มองหน้าพี่ พี่ก็มองหน้าแก แก้วกาแฟยูเทิร์นนี้ แก้วกาแฟครูต้องรอดโอเคป่ะอืมได้เลยครับ พี่ก็แบบเปิดไฟยูเทิร์นครับ รึบ ครูฝึกก็ อืม <laughs> เธอเรียนรู้แล้วสินะ ว่าวิธีขับรถให้มันนิ่มเป็นยังไง มันก็เลยออกมาเป็นฉากนะครับครูฝึกครับ ผมจะเลี้ยวแล้วนะครับ ก็เอาสิถ้านายคิดว่านายเลี้ยวโค้งได้ก็ไปเลย ผมจะเลี้ยวโค้งนะครับครูบรึบ อาจารย์เอาไปจ้ะอืมใช้ได้นักเรียน ผ่านผ่าน มันคืออารมณ์นี้เลยไอ้น้อง มันคืออารมณ์นี้เลย วันแรกนะฮะครูฝึกก็เลยบอกว่าอ้าวใช้ได้ ไป วันนี้กลับไปจอดรถที่เดิม โค้งก็นิ่มยูเทิร์นก็ได้เปลี่ยนเลนก็เฟี้ยว คุมความเร็วก็ดี ผ่านมาตรฐานครูแล้วล่ะ ฟังให้ดีนะนักเรียน จริง ๆ แล้วน่ะ วันนี้เนี่ยมันเป็นแค่น้ำจิ้ม ครูเป็นแค่ครูคนแรกของเธอเฉยๆอะอะอะไรนะครับครู ครูเป็นแค่ครูคนแรกของผม ใช่แล้วล่ะนักเรียน คนที่จะสอนเธอในวันพรุ่งนี้น่ะ คือครูของครูอีกทีหนึ่งต่างหากล่ะ เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการขับรถจริงๆแล้วนะ เขาจะพาเธอสอนท่าสอบใบขับขี่อย่างจริงจัง อะไรนะ What the fuck วันนี้มันยังไม่ใช่ last boss มันยังมีอีกขั้นหนึ่ง ใช่แล้วล่ะอ่ะวันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวอ่าก็ลงรถซะ พรุ่งนี้เจอกันเวลานี้ที่เดิมนะ แต่ว่าคนที่จะมาสอนเธอในวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ครู <laughs> วันรุ่งขึ้นครับเวลาเดิมที่รออยู่ที่ในมหาวิทยาลัยนะครับ รอไปเรียนกับแกนะครับสักพักหนึ่งตรูตรูก็มีเสียงโทรเข้าพี่ก็พี่ก็รับโทรศัพท์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน คือเสียงแบบเสียงแบบคนแก่เลยอะนักเรียนใช่คนที่ยืนอยู่ตรงฟุตบาทตรงนั้นหรือเปล่า ใช่ใช่ครับใช่ครับ เออมาเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอารถไปรับนะพี่ก็เปิดประตูบีบแตรปิ๊ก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 นะครับพี่ก็ขึ้นไปครับโอ้โหมาถึงปุ๊บบอกว่าอืมเอาละเมื่อวานเนี่ยครูเชื่อว่าเธอก็คงจะได้เรียนรู้หลักสูตรการสอนขับรถแบบรวบรัดไปพอสมควรแล้วนี่วันนี้เราจะไปที่สนามฝึกซ้อมขับรถของครูเองนะเออมันจะเป็นท่าสอบแบบขี่มาตรฐานพี่ก็บอกโอ้ <laughs> ครับอาจารย์ ได้เลยครับไปถึงนะครับมันก็จะมีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แกซื้อไว้อะนะครับแล้วก็เป็นสนามซ้อมขับรถแบบเนี้ยนะครับมีด่านซ้อมเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งไอ้ด่านซ้อมพวกนี้นะครับน้องฮะมันเป็นด่านที่เราต้องใช้สอบจริงนะครับเป็นท่าที่เราใช้สอบจริงวันสอบใบขับขี่ไอ้น้องแกก็บอกว่าอืมฟังนะวันนี้เราจะอยู่ที่นี่ทั้งวันและมันจะมีท่าสอบใบขับขี่ที่เธอต้องทำได้ดูนี่นะครูจะพาให้เธอรู้จักด่านแรกมันจะมีกรวยตั้งเป็นท่าเป็นทางยาวแบบนี้ไอ้น้องนี่นักเรียนจะต้องขับตรงไปให้ได้โดยที่ไม่ชนกรวยแม้แต่อันเดียวขับถอยหลังไม่ชนกรวยแค่นี้ก็พอใจแล้วครับอาจารย์อาจารย์ว่าไงผมก็ว่ากันครับกูขับไปปุ๊บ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 ครับอืมกรวยนี่เธอจะดูท่าจะไม่ชนเลยนะถือว่าใช้ได้อยู่นี่ขอให้เธอรู้จักด่านสองไว้ด้วยด่านแรกมันแค่หมูหมูมามาหลอกให้เด็กตายใจนี่ท่านี้เนี่ยคือท่ามรณะตกมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นเขาเรียกว่าการเทียบจอดนะครับมันมันมันเป็นช่องจอดเล็กๆแบบนี้เว้ยแล้วเองก็ต้องถอยรถแล้วก็เข้าไปจอดในนี้ให้ได้ไหน เธอถอยดูสิพี่ก็ถอย ผมต้องทำได้ปุ๊บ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  ไอสัตว์หลังรถชนกรวย อาจารย์ก็บอกนะพี่อืมอ่อนหัดยิ่งนักถอยออกไปใหม่จำสูตรนี้ให้ดีนักเรียน บิดซ้ายถอยบิดขวาถอยบิดซ้ายถอยบิดขวาถอยท่องได้หรือยังถอยไปใหม่เข้ามาใหม่อีก บิดซ้ายถอยบิดขวาถอยบิดซ้ายถอยบิดขวาถอยบิดซ้ายต้องกะมุมให้มันดีกว่านี้วันนี้เราจะอยู่กับท่านี้จนกว่าเธอจะแม่นฟังครูบิดซ้ายถอยครับอาจารย์บิดขวาถอยครับอาจารย์บิดซ้ายถอยบิดขวาถอยบิดซ้ายกูแบบขึ้นสมองอ่ะบิดซ้ายถอยบิดขวาถอยครับขับออกมาถอยเข้าไปขับออกมาถอยเข้าไปขับออกมาถอยเข้าไปกูอยู่อย่างเงี้ย ครึ่งวัน <laughs> มันคืออารมณ์นี้เลยเว้ยใครเคยดูคาราเต้คิดบ้างคาราเต้คิดนะครับมันจะมีฉากหนึ่งตอนนี้คือคือเดรใช่ไหมนะครับเขาเรียกว่าเซียวเดรนะครับเซียวเดรไปนักเรียนถอยเข้าใหม่ อ่ะบิดซ้ายถอยบิดขวาถอยครับอาจารย์อ่าใช่แล้วโอเคขับรถออกมาใหม่อ่ะแต่อาจารย์ครับ แต่ว่าผมเพิ่งจอดเข้าไปมึงถอยออกมาใหม่ไปซ้ายถอยขวาถอยขับออกมาซ้ายถอยขวาถอยซ้ายถอยขวาถอย บิดพวงมาลัยซ้ายถอยขวาถอย กูซ้ำอยู่อย่างเงี้ย ซ้ำอยู่อย่างเงี้ยจริงๆอืม ตอนมึงจับพวงมาลัยต้องจับมือให้แข็งแรงมองกระจกข้างค่อยๆปล่อยเบรกช้าๆให้รถลอยไปทางแถวด้านหลัง สายตาต้องมองที่กรวยอย่างชัดเจนซ้ายถอยขวาถอยขับมาข้างหน้าเกียร์หลังซ้ายถอยขวาถอย เวลาเธอไปสอบขนส่งเนี่ยเธออยู่กับครูเนี่ยเธอจะไม่มีทางแพ้ พี่ยังหลอนมาถึงทุกวันนี้ครับ ไม่ใช่เสี่ยวเดรเสี่ยวเอมครูว่าบทเรียนของวันนี้เนี่ยน่าจะมากเพียงพอให้เธอไปสอบใบขับขี่ได้แล้วล่ะเธอจะต้องเป็นลูกศิษย์ที่ครูภาคภูมิใจ ไปสอบที่ขนส่งซะ มันไปสอบที่โรงเรียนสอบใบขับขี่นะครับไปสอบอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับมาถึงครับคุณครูบอกอ้าวพวกเธอทุกคนเนี่ยนะฟังครูให้ดีนะวันนี้เราจะสอบใบขับขี่กันแบบจริงจังนะครูไม่รู้ว่าพวกเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้หลายสิบคนเนี่ยได้ซ้อมท่าสอบมาดีหรือยังมีใครอยากสอบคนแรกบ้างด้วยความที่ว่าเสี่ยวเอมไงเรามีอาจารย์ที่ฝึกเรามาอย่างเหนียวแน่นจากสถาบันกวดวิชาขับรถแบบเป็นกันเอง <laughs> เราก็ยกมือคนแรกครับวันนั้นวันสอบใบขับขี่ครับอาจารย์ครับ ผมขอรับคำท้าอาจารย์บอกว่าอ๋อน้องคนนั้นอย่างนั้นเหรอถ้าน้องแบบว่ามีพื้นฐานไม่แน่นพอเนี่ยวันนี้อาจจะสอบตกได้นะครับน้องจะมาทดสอบเป็นคนแรกจริงเหรอพี่ก็แบบ ครับ ให้ผมเลยครับงั้นถ้าน้องพร้อมแล้วนะน้องมานั่งรถของสถาบันเราแล้ววันนี้เราจะเตรียมสอบใบขับขี่เลยนะพี่ก็นั่งเข้าเข้านั่งที่คนขับนะครับแล้วก็อาจารย์ฝึกก็มานั่งฝั่งซ้ายของพี่นะครับแกบอกว่าอ่ารู้พื้นฐานการขับรถดีใช่ไหมครับพี่ก็แบบภาพระเบิดในหัวดังขึ้นมาแบบอ๋อพระเจ้าช่วยทริปชนบทเลี้ยวโค้งกาแฟซ้ายถอยขวาถอยจากอาจารย์คาราเต้พี่ก็เลยตอบไปอย่างมั่นใจว่าครับคือผมเรียนรู้มาอย่างสาหัสแล้วครับไม่ต้องถามผมก็ได้อาจารย์ก็บอกอ้าวไปนี่ท่าจอดเข้าซองเขาถามพี่ว่าทำเป็นเปล่าเริ่มเลยอาจารย์คนที่ทำทดสอบเขาก็แบบมึงไม่ผ่านหรอกไอ้เหี้ยมึงไม่มีทางผ่านเพราะว่าแบบใครที่มาท่านี้วันแรกมันก็ตกหมดอะไม่มีทางนะครับพี่ก็เลยว่า โอ้ มองกระจกหลัง ภาพเสียงอาจารย์เด้งขึ้นมาในหูครับ ซ้ายถอยขวาถอยจำไว้นะเสี่ยวเอม เป็นภาพ slow motion นะครับซ้ายถอยแล้วก็ปล่อยเบรกช้าๆรถก็ค่อยๆถอยเข้าซองครับปุ๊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 บอาจารย์ที่มานั่งกับพี่ในวันทดสอบก็แบบเด็กนี่มันสามารถถอยหลังกลับมาได้และมันดูทีท่าว่าจะไม่ชนกรวยด้วย ขวาถอยวุบวุบวุบเธอจะต้องเป็นลูกศิษย์ที่ครูภาคภูมิใจ อาจารย์บอกว่า นานี่ มันมุมนี้มัน อย่าบอกนะว่าไอเด็กนี่มันสายตาต้องมองที่กรวยอย่างชัดเจนผมฝึกคาราเต้มาอย่างดี เข้าซองอย่างสวยงามและเป็นซองที่ perfect ที่สุด อาจารย์ที่สอบที่จะทดสอบใบขับขี่พี่แบบแกก็เปิดประตูลงจากรถเลย แล้วแกก็ปิดประตูไปไปที่หน่วยสำนักงานไปบอกเลยว่าครูให้ผ่านแล้ว <laughs> ไป ไปเซ็นเอกสารนะไปเตรียมตัวยื่นเรื่องรับใบขับขี่นะ <laughs> พี่ก็แบบอ๋อ